นี่ตรงนี้ เนี่ยที่กินอาหารของมันฮะ
จิ๊บ เมื่อไหร่จะกินเป็ด
ฮะ
ไม่มีอาหารแล้วหลุดแล้วแหละ ของใบบัวก็หลุดแล้ว
ของเรายังอยู่
ว่าแล้วต้องหลุดว่าแล้วต้องหลุด
โอ้โนโนของการปูยังมีอยู่
ว่าแล้วต้องหลุด ทำไมพี่ตกได้ตัวเดียว
ไม่หลัง
ดึง
โอ้
เอาแล
อีกแล้้ว
ว
ติดแต่ปลานิ่นนะลูกเอาให้ปูให้เขา
แต่ทำไมพี่ติดปลาดุกตัวเดียว
ปลดมันกัน
มันรู้ปลาดุกมันรู้
ในการพูจับดูสิ
เป็นสัตว์ประเภทที่มันรู้มาก ต้องหาเหยื่อใหม่
ไม่ต้องช่วย ไม่ต้องช่วย
จ้ะถือไว้หน่อย
โอ้มาเร็ว เดี๋ยวลูก
บึ กเหรอ
หมึกปลาเทโพปลาสวาย
มีปลาสวายไหม
ไม่เลี้ยงใครไม่กินปลาสวาย
กิน คนกรุงเทพเขากินน่ะที่ปทุมเขากินกันน่ะ
ยกมาสิ ปลดมันทิ้งสงสารมัน
เอ้ยอย่าไปที่เบ็ดหนูเดี๋ยวมันก็รู้ดิ
อ่ะงั้นเขาปลดออก
ผมกินลึกเว้ยตัวนี้เว้ย
เอ้ยระวังบัวเกี่ยวตา
ระวังใบบัวใบบัว
บัวอย่าดึงอย่างนั้นลูก
ดึงแรงแรง
ใบบัวเนี่ยมันเกี่ยวตา
ดึงแรงอ่ะ
ไม่ใช่เขาดึงแรงดึงนิดเดียว
ยังอยู่ เดี๋ยวรอให้ปู่ทำเสร็จก่อน
เดี๋ยวลูก ล้วงมา
<laughs> ปู่เลือกปากมัน
มันเจ็บไปลูก เลี้ยงไว้กินต่อ
อู้ ทำไมการปูตกได้แต่ปลานิลน่ะน่าสงสาร กันปูโยนไปเร็วๆสิพี่จะได้ตก
เดี๋ยวแป๊บนึง
แบบเกือบตก
อะไรแล้วพอ
แบบเกือบเกี่ยว
ปลาดุกมันไม่กินหนู
กิน
กิน
ตังให้ดีแต่ตังเอบลิงกัน
ตรงนี้
ชอบ
ตรงนี้
ตรงกลางกันปลาหนูอยู่เป๊ะ
ได้ค่ะมันทางนี้เห็นไหม
ยกเลยอากั้ง
อย่าจอดอันตาเล็ก
ใบบัว
เอ้าใบบัวอย่าดึงอย่างนั้นเลย
บัวต้องไปอยู่ทางอื่นกันคนละทางกับพี่บัวดีกว่าเราไป
ไม่นะ
บัวไม่ต้องดึงมันนี้มันกินแล้วมันกลืนกลืนแล้วก็เรายกมัน้เฉยๆนี่
มันเกี่ยวกันแล ว
เราไปอยู่ด้านนู้นดีกว่า พี่บัวกระตุกแรงอะไรมันไม่ค่อยอย่าง
ก็บอกใบบัวนั่นแหละอย่ากระตุกอย่าดึงมันขึ้นมา
ไม่ต้องดึงมากลูกเห็นไหมตะกี้ใบบัวพอยกมันติดขึ้นมาเลย
ลากลากมันขึ้นมาก็พอ
ก็ได้
อืม
เนี่ยต้อง
ดู ตื่นได้แล้ว ฉีดุก เดินได้แล้ว ฉีดุก ครับเมื่อกี้มันอ้าปากด้วยมาบอกว่าครับ ฉีดุก
ในของน้องกันปลูต้องเก็บปลาดุกจากตัว
ฉีดุก ทำไมฉีดุกมีหนวด
เราได้คนละ 3 ตัวเยอะแยะแล้ว
นั่นแหละของหนูอ่ะ
เดี๋ยว
อย่าดึง
อย่าเพิ่งกระตุกเด็ก
กันปลูอย่าดึงลูก
เดี๋ยว ให้พ่อท่าแกะก่อน
มันพันกันมั่วแม่ ได้แบบนี้ก้มติดแต่เราลงได้ป่าไปหาหม้อแล้ว
นี่หนูตกได้
ไหนเยอะ
อืม
เออ
ตกแต่นั้นได้กินเนี่ย
แต่
มันได้แล้ว
มันกินทำไม
ได้ตัว
แต่ว่ามัน
มันตักยาก
กินแต่ปลานิ่น
แตก
ปลานิ่นกินมันตัว แต่ปลานิ่นซ่อนตัวแล้ว
เอามา มันเก็บ ได้กี่ตัว เอามาที่กัน มันได้หลายที่อย่างนี้นั้นได้ทีเดียว
ตรงไหนอะตรงไหนอะ
นั่นแหละนะ
ดังเลยนะ เชื่อไหม
ต้องหมดเลย มีปลาได้ตัว
ไปบัวตรงไปที่อาตุยนุ
กินไปแล้วจ้ะ ตอนไปแล้ว
ติดเบ็ดอยู่แล้ว
อ๋อหยอดไปที่อาตุยนุ
ยัง
ยัง
ต่อไหม
เดี๋ยวทำทายตัวใหญ่
แค่นั้นพอ ไม่ใช่ปลาดุก ปลาดุกมันอุบเล่มพาเลย ปลานิลมากกว่า
ตาเบ็ดลอยเลย
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ปลาดุก ปลาเน
ใหญ่ สายยาวเกิน
เอาพันอะไรพันหัวกันนะ
ยังไม่ได้สักทีอ่ะ เมื่อใหญ่จะได้
แปดหลอทุกวันเลยพี่ทอน
อ่ะหนูได้ปลาดุกแค่ตัวเดียวเองอ่ะ
ก็ตายเบ็ดลอย
อาลาพีลาคาตาพี
อยู่ได้จ้ะ
ปลาดุกเต้น
ปลาดุกมันลุยแล้วก็นั่นนั่นนั่นมาแล้วตัวปลาดุกนั่นแน่นั่นไงไปปุ๊บปุ๊บ
ของใครอ่ะ ของใครอ่ะ
ไม่รู้เบ็ดไป
เอ๊ะ
เอาได้ดึงดึงไม่ต้อง
ปลานิ่น
อ้าว
อ้าวปลาทับทิมก่อน
การพูเร็วๆกันพูของเรามันยังไม่ได้
ทำไมได้แต่ปลานี้
ถือก่อนจิ
ดึงเลย
เอาดึงไม่ต้องอยากให้แรง
ดึงเลยอากัน
อันแหละยกตาติดแล้ว
อ้าวการ
โอ้ย อีกแล้ว
อ้าวโอ้ยมันเจ็บมันเจ็บ
อย่าหิ้วไม่นานแรงปล่อยมันตามันเจ็บปาก ยังไม่เอามัน
โอ้ย
อุ้ย
โอ้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอะ
ของใครอ่ะ
เออเห็นไหมได้สึกไหมลูก
ของน้องการพลู
นี่อ่ะ
ของน้องการพลู
เอา นั่นน่ะของหนูอ่ะ ของหนูอยู่ไหนอะ
ได้มันตัวเดียวนี่แหละแต่มันสำคัญนะปลาดุก
นี่ไง อู้
โอ้มันรูอีกเซ็ตไปเลยปลาดุกนี้
ดู
ขนาดดุกเลี้ยง
ไอ้ใช่ทำไม่ใช่มันก้าวต่างๆเอ้ย
เอาได้แล้วเอาอ้น ปึ๊บ
ครับ
ของเรายังไม่ตกเบ็ด
ที่แบรนด์ให้มาเอาหนัง
อ๋อครับครับ
หนัง
เอา
ไปว่าถือก่อน
อะไรหนังวัวหนังอะไรลูก
กินเหยื่อฟรีไปแล้วเอากุ้งมาไหมล่ะ
หนังซีดีอะครับ
เอาไปว่าถือนี่
อ๋อหนังซีดีนึกว่าหนังวัว
งั้นหนูจะเอาอะไร
แบนอยู่ไหน
นอนหลับไม่ยอมลุกขึ้น พอดีเจ้าของเขาโทรมาทวงผมก็จะ มาเอาที่พี่แบงค์อ้าวพี่แบงค์ว่าอยู่ที่นี่
อะไรลูก คันเหรอ
พอมาแล้วผมไม่มี ผมตายเลย
อ้าวนี่ของการพลู
อ้าวอาหารลูกก็ได้
เอาตามมัน
ปู
อ๋อหมดแล้วกุ้งอยู่ไหนอ่ะ
ปู ปู
อ๋อเพราะ
ปูกุ้ง
อุ้ย
วางปุ๊บตอดปั๊บ
ยังเยอะ มันไม่กล้าเลยแหละ
แม่ยังไม่กินเด็ก
มันเจ็บปาก
ยังไม่กินเบ็ดมึงจะเสร็จ
มันไปบอกเพื่อนว่านี่มันมีของใหม่แล้วมันโดนแล้ว
เอาทับทิม มันไปยุปานุ่งกันแม่แน่มันกี่คนกัน
ดึงแต่ดึงการพลูดึง น้องบัวดึง
โอ้ยโอ้โอ้โอ้ยบัวมันดึงแรงเกินนะ
อย่าดึงแรงปากขาด
มันตัวใหญ่อะ
ไม่ใช่ไม่ต้อง
โคตรแรงเลยหรือว่าปลาบึก หรือว่า
อย่าดึงให้แรง
ปลาหมึกปลาบึกสนุกแน่ เอาไปกันใหญ่ ตกใจ ไม่ได้โดนเลย
เอา
ไม่เอาโยนไกลๆแล้วนะ
อย่าใกล้กันนักสายเบ็ดจะพันกันอีกแล้ว โอ้
โอ๊ย
ได้โอ้อีกแล้วของการพลู
ไม่อย่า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 
เอามา ปล่อย
อย่า
ดึงมา
อ่านลากไป
คิดแต่ปลานิ่น
เออปลานินกิน
ปลาดุก
มันรู้
เบ็ดแค่
ไม่ได้กินก็ไอ้บัวได้ใจปลาดุกแมนแต่ว่าไอ้บัวมัน
ปลาดุก นี่แหละปลาดุกนี่แหละ
ได้แล้วได้แล้วบัวแล้ว
มาเลย
เย้
นี่แหละปลาดุกจมมันเนี่ย
การดูทำบาปไม่ขึ้นเลยลูก
ไม่ใช่ ใหญ่โตตัวนี้เนอะเห็นเลยนี่ มันกลืนปลาดุกมันลึกนะจริง
เย้ปี
ได้กินเพราะฝีมือพี่บัวนะนี่
ยูปี ไป
จะไปดีใจแล้วเขาเนี่ย
กันดูตกปลาดุกได้สาธุ
ฮะ ท่านผู้ทำไมไม่เอาปลาดุกคะลูก ขอปลาดุกอ่ะนะ
ต้องไปไกลอีก
เออให้ไกลฮะ
เจ็บ เจ็บ เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรอ่ะ
หลับ
แมงเต่าทอง
ดิ้นเลย
ตายแล้วอ่ะ
ก็มีได้พอที่ไป เจ็บคอเลยตอนนี้
ตัวไหน
โอ้
เลือดเต็มเลย
ลึกลับเนาะ
ลึกก็เลือดเต็มเลย
จะกลืนเลยเนี่ยปลาดุกมันกินนะลูก
ทำผู้ถอยมาลูก
เลือด
ไหนๆก็ต้องเอาไปฆ่าอยู่เร็วนี้ ไปบอกย่าเอามีดไม้ปลูกไป
ต้องโยนไปนู่น
ไก่เหรอ
งานทันเนี่ย ยาวเลย
อ๋อ
ไม่น่าตกตัวนี้ได้เลยอ่ะ
ไม่ได้พันอยู่นี่พันอยู่
หรือกับลูก
ไม่หรอกตรงนั้น
ปู่ก็พยายามสิ
นี่แหละปู่พยายามแล้ว
ท่านผู้อยู่ไหนลูก
มันช้าเลย
ว่า ถูกนะ
อ๋อ
มา
พันยังไง
แหล่ยังว่าดีเลยผมมันป่า
เดี๋ยวมันลง
ถ้าแต่ตอนเยอะๆกันอย่าจะยักมันร้อยมันกินไปแบบนั้นแหละ ปลาดุกน้ำอมน้ำปลาเพ้อเลยแหละ ต้องรู้ธรรมชาติเหมือนกัน
โอ้ย
โอ้ย
ใบปล้ำแต่ใบบัวปลายักษ์นะได้กี่ตัว
ย่าหนูได้ตัวใหญ่
ได้กี่ตัวแล้ว
ไอ้บัวได้เพลแล้วนะ
สองตัวแล้วไอ้พวกนี้หนูตกได้
กัน เหรอแล้วในของการพลูได้ยัง
ปลานิล
ยี่
ได้แต่ปลานิ่น
ได้ปลานิ่นในของการพลู
อะไรเนี่ย
อยู่ทำนะ
ก็เหมือนกันลูกติดเหมือนกันการพลูก็เก่ง
มีเนื้อในมันเลย
ไอ้กังทำไมได้แบบทำไมไม่ไปสัก
ไม่ ไอ้มันอืดไปนั่นแหละเดียว
เอ้า
ไม่แมวขึ้นแช่น้ำเย็นมาแล้ว
เดี๋ยวต้องโยนไปไกลๆไปกว่า
ระวังนะลูกเดี๋ยว
กุ้งลอยเลือด
อ่าใช่แล้วถ้ามันเจอ
ใครจะไปกิน กุ้งลอยเลือดปลาจะไปกินเหรอ
อุ้ย
เก็บหลาก
อย่ายักพนัน
แยกเลย
เลย
เลยกัง
เธอแต่แก้วัน
อย่าเลือกข้างเม็ดแบบนี้
อย่าเก็บอย่าโนโนโน
นั่นไง
กั้งก็ทำเหมือนใบบัวแหละ
ปลาเลย
แต่กั้งไม่แรงนะใบบัวไงก็ไม่เคยตกเหมือนกันแหละ
เออผ่าได้แต่ไม่เอานั่นนะ
เฮ้ยกบเหรอ
เอาพอเทียบอาหารไป
น่ะมันว่ายอยู่อะกบเหรอ
เดี๋ยว
กบ ปลาอ้นปล่อยออกมา
เอาอาหารให้ปู ตัว
อ่ะลงไปแล้ว
ได้แล้วอันเดียวอันผ่านนะแต่เด้งไม่อยากอ่ะ
ยัง
มันว่างแล้วนั่นเลย เหยื่อลึกมันก็ว่างเด้อ
ต้องริมมันนี่ไปกันที่มาอยู่ริมกันแล้วไปดู
เด้ยุงกบแกงดึงกันนั่น
เอา
ระวังนะลูกกระตือเท้าเขาหน่อย เอ้ยแหล่เดี๋ยวเวียงนิดเดียว
ไม่จ่ายพอต้วงมา
เอามาก่อนไปพันไล่ทบอยู่
โนโนโนติดแล้วตัวนู้นติดแน่ๆแล้ว
ไปแล้วเนาะมันแล้วแน่นอนเลย
เอา ดึงนะดึงได้ของออนนะดึงของออนนะ
ปลาดุกเอารถ
เอา
ทำไม
เล
อย่างกี่ตัวคง
ย โชคร้ายสุดๆไหนอะ
โอ้กบ นั่นนะโล
หลอยมั่วอยู่
กบ กบ
เอาอ้นปล่อยออกมา
ปล่อยทำไม
ระวังยุงนะลูก
ยุงบ้าอะไรมีสามวัน
ป่า ผีป่าให้
ป่าหาย ป่า
กบมาคอยอยู่นู่น
นิกกี้ไงผีป่าให้ออนไฟเยี่ยมเติมพี่ตี้นิดเดียวเลย
การปลูกระโดด จับกบเลย <laughs> ลุกเลยพบปู่ชี้เห็นไหม
มันไม่โดนปลากินเหรอ
นี่ถ้ามีตาเดือนตัวเดียวนี่เดี๋ยวกี่ตัวเราปลาดุก
โอ้ ถ้ามีไส้เดือนตัวเดียวนะ สนุกแน่
มันไม่มีแล้ว
สนุก
มีเศษอาหารอยู่หน่อยนึง
ใครของใครอ่ะ ของใครอะติดอ่ะ
ไม่ใช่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 
อย่าเอื้อน
อันนั้นไม่ใช่ปลาดุกต้องรู้ ปลาดุก
เอาอ้นตอนนั้นน่ะหนูตกได้หนูต้องตกได้
มันจับเสร็จมันปลาเลยมันปลาหนี
อ้าวออน
ปลาบึก
เลยแหละ
ทุนผีอันนี้ผีลุกเลย
หนูตกได้ปลาบึกแน่นอนเลยเพราะตอนนั้นหนู
ไม่เพื่อ
ได้อะ
ดึงแรงมาก แล้วมันยังสู้หนูได้เลย
อันเทมาทางนี้ลูก
เอามา
ทำไม
มันยาวที่เอาน่ะ
ไม่รู้ อะ
สองตัวนี้ได้เยอะหนูกล้องไหม
ของใครหลุดอ่ะ เนี่ยของใครหลุดอ่ะ
เบ่งได้กล้อง
ตั้งเลย
ในถุนมันลอยคงอาการ
นั่นหาล้นอยู่
ไม่ต้องใจก็ได้นะ
อ๋อไม่จานไม่รู้พวกนี้
แต่ไม่รู้จริงแหละ
ลากเดียว
เอายกยกยก ยกเลยนี่ไม่ต้องยัก
มันต้องลงลึกงานบอกเลยอะ
อาจารย์หนูอธิษฐานสมหวังหนูบอกว่าขอให้ปลาการบูตกปลาดุกได้สมหวัง ดีดีจัง
วันตกเลยกันพ่อ
เย้ อันนี้ลึก
ไม่ต้องยักมันเหมือนกับยักเบ็ดตกปลาหม้อมันเรา
ต้องให้ลงถึงดินยิงกันไปกลางถึงดินไง
ยักร้อยกันนะ
มันอยู่หน้าดิน
เออมันลึกลึกลงลึกนิดเดียว
เอาทุนไปเอาปลดทุนจะต้องไปบัวกับปลด
พอแล้ว อ้าว
ไอ้ฝนเนี่ยแต่มันนี่ได้เล่นเบาๆกัน
ปึ๊บ
จ้า
แล้วฟองอ่ะ
ฟองไง
ฟอง
ฟองกันไม่ต้องแล้วไม่ต้องใช้ เอา
ผมไม่ต้องใช้
ได้สาม คงใจว่าได้เรียนรู้
พอแล้วพอแล้วอันหนึ่ง
อ้าวดึง
ในพอใส่อาหารได้
หนึ่งหนึ่ง
ไม่ต้องยัก
หนึ่ง
ยังไม่นักทีเลย
แล้วยกตา
ไปแล้วอ้อน
มันอยู่หน้าดิน
โอ้โห
เลือด
เยอะอะไรเยอะ
อ่ะ
เด็กนี่พอแล้วอ้อนเอากุ้งมากี่ตัวอะไรเนี่ย
ตัวเนี่ย
เอาก้างเลือด
ลุยเลยตัวเดียวก็เลือกตัว
ว้าย